ปัญหาโควิด-19 ไม่ใช่เป็นปัญหาของใครคนใดคนหนึ่งโดยเฉพาะ ไม่ใช่เป็นปัญหาของรัฐบาลเพียงอย่างเดียว ไม่ใช่เป็นปัญหาของบุคลากรทางแพทย์อย่างเดียวแต่เป็นปัญหาที่ทุกคนต้องช่วยกันพาให้ผ่านวิกฤตตรงนี้ไปให้ได้